กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวยบ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย มีแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสาคนป่าคนดงคำลงอาบน้ำตามคลองน้ำในคลองน่าลอย ไม่เคยสวมทรงองค์เอว ของเลวของปลอมเรียกไรลิ้นไรคอยตอม ก็ให้ตอมนิดหน่อย คนจะกินอะไรก็สวยเพราะว่าสวยประจำธรรมชาติสร้างมา ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนยี่แก่เขาก็เก๋เลิศลอย ไข่เจียวกุ้งค่ะ ร้องจบไปหนึ่งบทเพลงแล้วนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะดอกขจรนะคะนี่ดอกขจรหรือคนจะเรียกดอกสลิดนะคะแต่ชลบุรีนะคะเรียกดอกขจรนะคะ แล้วก็นี่ผักบุ้งตามท้องนาเลยนะคะไปเก็บมาเลยนะคะ ประหยัดนะคะผักบุ้งตามท้องนานะคะ กินแล้วก็มีประโยชน์ด้วยสายตาก็จะดีมาก อันนี้ก็ดอกขจรนะคะโอ้โห อันนี้ให้อะไรนะเดี๋ยวเราต้องไปหาจาก Google กันนะสรรพคุณนะคะสรรพคุณเราต้องไปหาจาก Google นะคะดอกสลิดอันนี้ก็เป็นไข่เจียวกุ้ง กุ้งคือกุ้งหาเองนะคะ ไปดักมาเองนะคะ เดี๋ยวเราเจาะดูนะคะ มีกุ้ง ไข่เจียวกุ้งอ่ะอร่อยมากเลยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเป็นน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเรากินตรงนี้นะคะ มันเป็นไข่แดงนะคะตรงนี้ นี่ อร่อยมาก